ฝนตกปล่อยๆซะแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเนาะ สวัสดีครับที่เขามาทักทายกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือช่องของ เขยนครพนม Channel ครับ คนอุบลเป็นเขยนครพนมครับผม อยู่อำเภอนาตาลครับ บ้านบนแพงและบ้านปากแซง ชื่อดัง วัดชื่อดังพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดปากแซงครับวัดชื่อดัง วันนี้เดินทางครับเดินทาง วันนี้นุวันนี้เขยนครพนมเดินทางครับ ชมบรรยากาศเบิ่งวิว ตึก อ้าวฝนบด ตกตกหม่องเดียวบ่ คนบางครั้งมาเบิ่งตึกใบหยกนะครับ โอ้ยนี่บังตัวนะ สันวิวสวยเลยเนี่ย เอาวิวเบิ่งทางนี้เนาะ เป็นบรรยากาศสองข้างทางครับ ก้อนเมฆครึมๆเห็นไหม งามอยู่ตัวอ้ามก็ได้อยู่แล้ว วันนี้เราจะเดินทางจากพระรามเก้าวังทองหลางครับ บึงพระรามเก้า อยู่ติดกับ ถนน ประดิษฐ์มโนธรรมครับ หรือว่าใกล้ๆสน.วังทองหลางครับ สี่แยกเอกมัย จะเดินทางไปวิสุทธิกษัตริย์ครับ ถนนวิสุทธิกษัตริย์ แถวคุรุสภาใน ทางที่จะไปโน่นแหละ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ ไม่รู้ว่าเมมมันจะเต็มก่อนหรือเปล่านะจะไปก่อนจะไปถึง ทั้งแดดทั้งครึ้มทั้งมืดมา คนกลัว ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนี่ยว่าเขาว่า เห็นบอกครับโอ้บรรยากาศดีๆสวยๆเหยียบทางด่วน อันนี้เป็นทางด่วนบางนาดาวคะนองแจ้งวัฒนะ วันนี้รถไม่ติดครับวันหยุด วันหยุดชดเชยวันจันทร์ วันแม่ ชดเชยวันแม่ วันที่สิบสอง สิบสองมันตรงกับวันเสาร์เนาะเสาร์อาทิตย์เรามาหยุดให้วันจันทร์ รถไม่ติดวิ่งสบายๆครับโล่งๆวันนี้ สวัสดีทักทายกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาขอบคุณขอขอบคุณ FC ครับ ที่ติดตามกันมา มอบกำลังใจให้กันไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมบ้านกัน โอ้ผมละดีใจหลาย ห้าวัน YouTube ห้าวัน ผมได้เพื่อนมา สองร้อยคน เกือบสองร้อยคน ห้าวันลง YouTube ห้าวัน ขอขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ผมทำคลิป YouTube มานี่สามปีนะ สามปีแล้ว สามปีเพิ่งได้ผู้ติดตาม สามร้อยหกสิบคน แต่พอมามีคลิปคลิปไอ้สั้นคลิปอะไรเนี่ย กำลังฮอตกำลังดังเข้ามาเราเราก็ทำคลิปให้มัน ตามกระแส คนดูแล้วเขาเขาชอบอ่ะ เออ เราก็ไปดูเขาว่าเออเขาทำกันยังไง ทำยังไงเขาคนถึงชอบ ทำยังไงคนถึง ในการลง คลิป เราลงไปแล้วเราเราไม่ใส่แฮชแท็กอย่างเงี้ยมันก็เลย ไม่ทั่วถึงไปไม่ทั่วถึงประมาณเนี้ย ผมก็ขอแนะนำทุกท่านนะครับ ติดแฮชแท็กทุกครั้งนะครับก่อนโพสต์ แฮชแท็กสถานที่แฮชแท็ก เพื่อคนติดตามอย่างเงี้ย ติดมาอย่างนี้คนจะคนจะได้เห็นทั่ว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 ไปครับทั่วไปทั่วโลกเลยล่ะ ผมก็โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองว่าทำไมคนถึงไม่ดูของเรา ทำมาตั้งสามปี คลิปดีๆทั้งนั้น พอเราลืมใส่แฮชแท็กแล้วเราก็บางทีเราก็ไม่ ไม่ลงลงไม่สม่ำเสมอประมาณนี้ครับ ลงบ้างไม่ลงบ้างอย่างเงี้ย มันก็เลยคนติดตามเขาก็เลย จะเขาจะทำหรือไม่ทำประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจครับอย่างน้อยก็ลงสักคลิปสองคลิป ต่อวันก็ยังดี ไม่เหมือนช่องใหญ่เขานะช่องใหญ่เขามี FC เยอะแล้วครับ หลักหมื่นหลักแสนเขาเขาลงวันละคลิปเขาก็โอเคแล้ว แต่เราก็ต้อง ลงไปต่อไปเพื่อให้การมองเห็นของเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเขาได้เออว่า ช่องใหม่ของเราเนี่ย เออก็ยังมีคนติดตาม มี FC มา มาเยี่ยมมายามกันนะมาทักทายกัน ก็ดีเหมือนกันครับ ผมก็ลงคลิปกิน ข้าวเดินทางซอยจุส่วนมากจะเป็นซอยจุ เพราะว่ามันชอบครับอาหารทะเลก็ชอบครับผมแต่ว่ามันแพง กิน ใจก็อยากกินอ่ะมัน งบมันไม่ได้อ่ะเราก็ต้องกินแบบที่เรา สามารถที่จะทำได้ครับ สามารถทำได้แล้ว แล้วไม่ แล้วทำไม่ให้เดือดร้อนกันไม่ให้เดือดร้อนตัวเองเออเราต้อง ซื้ออย่างง้นอย่างของอย่างดีเลยมาให้ผู้ชมดูอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่คอนคอนเทนต์ความ คิดข้างสร้างสรรค์ของเรา ที่จะทำลงไป ใส่ใจมันลงไป ทำยังไงให้ คนดู ทำยังไงให้ FC เขา ติดใจ และอยากกลับมาดูต่อดูใหม่อีกอ่าประมาณนี้ ตอนนี้ก็ถึงสี่แยกอะไรตึกชัย สีถนน อยุธยาศรีอยุธยาถนน ตรงไปก็ข้างหน้าก็จะเป็นไอ้ สวนจิรดานะ สวนจิรดา ผมว่าเมมผมคงจะไม่ถึงแล้ว ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เมมเต็มนะครับ